ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป
ว้าว
ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม ลวมตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาพาพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาพาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
สวัสดีครับพี่อีท
สวัสดีครับ
เอ๊
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อีทไม่อยู่ไฟล์แล้วเหรอครับ
ไม่ได้อยู่แล้วครับออกมาแล้วครับ
อ๋อดีมากครับ
ใช้เดียวดีกว่า
ตามน้ำไป
เขาไม่เหมือนพี่อีทวงฟลายนะเขาเหมือนพวกแบบแก๊งแรป
พิทบูพิทบู
เออพิทบู
พิทพิทบูนี่น้องหมาหรือนัก
ไม่ใช่ไม่ใช่นักร้องชื่อพิทบู
พิทบูทเรียค่ะ
ขอบคุณครับพี่คุณครับ
โกนหัวมานานแล้วใช่ป่ะ
เมื่อวานสดๆร้อนๆตอนสี่ทุ่มครับผม
เหรอ
ครับ
จริงเหรอ
ยังร้อนหัวอยู่เลยครับไฟส่อง
จะบอกให้ว่าทรงอย่างนี้มันน่าจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วเพราะมันเงาแล้ว
ใช่
อ่าเอาจริงชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้นครับ
อ้นชื่อจริงนามสกุลครับ
ชื่อกันณพงศ์ธาระเขตครับ
อ๋อ
ทำอาชีพอะไรคะ
ถอดแว่นให้ดูนิดได้ไหม
ได้ครับ
ว้าว
ไม่หล่อ
หล่ออ่ะ
ทำงานอยู่เทศบาลครับ
เทศบาลอะไรครับ
อยู่สำนักปลัดครับเป็นผู้ช่วยธุรการครับ
เนาะร้องเฉพาะแนวนี้เหรอคะลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยร้องเป็นไหมอะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งได้นิดหน่อยครับแต่ว่าส่วนมากจะร้องแบบอะคูสติกสบายๆมากกว่าครับ
อ๋อ
ขอขอนิดนึงได้ไหม
จะเก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว
โอ้โห
เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ
ให้มันได้อย่างนี้สิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมครับ
ขอบคุณครับ
พี่ฟู Yes.